ลุงโก๋ชาแนลสวัสดีนะครับ ช่วงนี้เห็นในกระแสโซเชียลมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวแล้วก็แต่งชุดไทยถ่ายรูปกับ อาคารสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยกันเยอะมากนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสนามหลวงแล้ว ช่วงนี้ ที่สนามหลวงและบริเวณพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์มีการตกแต่งสถานที่เพื่อต้อนรับงานการประชุมเอเปกนะครับ ก็จะปรากฏป้ายเอเปกและการตกแต่งดอกไม้อะไร รอบสนามหลวงเต็มไปหมดนะครับ ผมมาเริ่มต้นที่ ท่ามหาราชเลยนะครับ ตอนนี้ท่ามหาราชก็มีนักท่องเที่ยวเดินกันฝักใฝ่พอสมควรเลยนะครับ มาสำรวจท่ามหาราชกันก่อนครับ เดินขึ้นมาจุดชมวิวด้านบนนะครับ โอ้ ก็พบเห็นเจ้าสุนัขตัวใหญ่กับเก้าอี้สีแปลกๆให้เรานั่งพักผ่อนแล้วก็ มีจุดชมวิวนะครับ ดูวิวแล้วก็ชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณท่ามหาราชนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ตึก ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็จะมีเรือ วิ่งผ่านไปมาบรรยากาศสวยงามมากนะครับ แต่ว่าช่วงที่ขึ้นมาจุดชมวิวบนท่ามหาราชก็เป็นช่วงประมาณ บ่ายโมงพอดีนะครับ อากาศร้อนนิดนึง มองไปมองมาเอ้า เรือสองชั้นที่เราจะนั่ง มาแล้วนะครับ แต่ว่าเที่ยวเรือที่มา รอบนี้จะเป็นเที่ยวเรือที่จะวิ่งไป ทางท่าพระอาทิตย์หรือสะพานพระรามแปดนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ตั้งใจจะไป ดูชาวต่างชาติแต่งชุดไทยที่วัดอรุณนะครับ ก็เลยต้องรอ เรืออีกทางหนึ่งที่จะมานะครับ ก็คือเรือที่ วิ่ง ก็คือเรือที่จะวิ่งมาจาก ทางท่าพระอาทิตย์ที่จะมาแวะจอดที่ท่ามหาราชนะครับ ส่วนเรือเที่ยวนี้ก็ ให้รับผู้โดยสารแล้วก็ออกไปก่อนนะครับ เรือออกไปแล้ว เราก็จะเดินลงไปนะครับ ไปรอเรือที่จะมาจากท่าพระอาทิตย์เพื่อจะไปดู ว่าชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเขาแต่งชุดไทยกันเยอะไหม ไปลงไปที่ท่าเรือกันก่อนครับ รอได้แป๊บเดียวเรือสองชั้น ที่จะมารับ นักท่องเที่ยวไปที่วัดอรุณก็มาแล้วครับ เรือกำลังเทียบท่านะครับ พอเรือเทียบท่านักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเรือสองชั้นก็ทยอยกันขึ้นครับ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสวมชุดไทยทั้งชายและหญิง หลายคนเลยนะครับที่มาขึ้นที่ท่าเรือแห่งนี้ เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีในพายที่นั่งมาแล้วอยู่ภายในเรืออีกนะครับ โอ้ดูสิครับมีหลายคนเลยครับ ที่เห็นแต่งชุดไทยนี่คือนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทางเอเชียนะครับ เห็นคนเกาหลีบ้าง ญี่ปุ่นบ้าง จีนบ้าง เวียดนามบ้างนะครับ เมื่อเรือสองชั้นออกวิ่งออกจากท่า เราก็เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ สามารถมองวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้ถึง 360 องศา เอาเรือแวะเข้าที่ท่าช้างเพื่อรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวขึ้นเรืออีกครับ
ระวังขณะก้าวออกจากเรือ
ที่ท่าเรือนี้ก็มี นักท่องเที่ยวต่างชาติที่แต่งชุดไทยอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ เมื่อขึ้นมาพร้อมแล้วเรือก็แล่นออกจากท่าช้าง เพื่อจะไปที่ท่าเรือวัดอรุณนะครับเป็นจุดมุ่งหมายที่จะไปเดินสำรวจ ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยมีเยอะไหม วิวบนแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างสวยงามมากนะครับ จะมองเห็นวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง จากแม่น้ำได้อย่างสวยงามเลยครับ ชาวต่างชาติที่มาบนเรือก็ตื่นเต้นกันนะครับพากันยกกล้องถ่ายรูป ถ่ายวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ เรือสองชั้นนี่ถือว่าเป็นสีสันของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
เส้นทางไป
ในปัจจุบันนี้นะครับขอเล่าให้คุณผู้ชมทราบนิดนึง เรือโดยสารบนแม่น้ำเจ้าพระยามี3แบบแล้วนะครับ แบบที่1ก็คือเรือด่วนเจ้าพระยาที่เป็นเรือแบบแรกของบนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแบบที่2ก็คือเรือไฟฟ้านะครับและแบบที่3ก็คือเรือสองชั้นอันนี้แหละครับตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับก็จะมีการ ประดับไฟประดับจอทีวีบางจุดนะครับ เพื่อจะใช้จัดแสดงแสงสีและงานประชุมเอเปกนะครับ เอาเรือกำลังเข้าเทียบท่าที่วัดอรุณแล้วนะครับ ค่อยๆเข้าไปครับค่อยๆเข้าไป เรือก็โดนคลื่นซัดเอียงไปเอียงมาครับแต่พอจอดเทียบท่าได้อย่างปลอดภัยครับ ปรากฏว่า คนหนุ่มสาวชาวต่างชาติที่แต่งชุดไทยก็เยอะและหนาตาเหมือนกันครับ พอเรือส่งนักท่องเที่ยวขึ้นจากท่าก็วิ่งออกจากวัดอรุณครับ ผมก็เดินเข้าวัดอรุณนะครับ โอ้พอเดินเข้ามาภายในวัดอรุณก็เห็น นักท่องเที่ยวต่างชาติสวมชุดไทยเดินกันฝักไขว่เลยครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ภายในวัดอรุณเดี๋ยวนี้ก็มีการตกแต่งกันอย่างสะอาดสวยงามนะครับ มีมุมถ่ายรูปเต็มไปหมดนะครับ ที่เห็นไกลๆที่เดินมานั่นก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สวมชุดไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนหรือว่าเอเชียนะครับ ส่วนฝรั่งที่มาแต่งชุดไทยก็เห็นอยู่ครับ แต่ว่า มีน้อยครับเมื่อเทียบกับนักท่องเที่ยวทางฝั่งเอเชียนะครับ พาเดินสำรวจวัดอรุณแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเข้าไปไหว้พระภายในพระอุโบสถวัดอรุณก่อนนะครับ ก็ขอสรุปได้ว่านะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในกรุงเทพปัจจุบันนี้ ก็นิยมสวมชุดไทยแต่งชุดไทยมาถ่ายภาพร่วมกับโบราณสถานภายในกรุงเทพมหานครกันอย่างคับคั่งหนาตาเลยนะครับ ถือว่าเป็นกระแสที่กำลังมาใหม่และก็มาแรงอย่างมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จากวัฒนธรรมของประเทศไทยที่กำลังแรงมาก และน่าจะเป็นกระแสที่แรงไปอีกนานนะครับ สำหรับคลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูชาวต่างชาติแต่งชุดไทยถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอ จากลาวัดอรุณกลับไปหาข้าวกินก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามให้กับลุงโก๋ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.